ตอนนี้เรามาถึงแล้ว ที่นี่ยังไงอะ เฮ้ย ฉันมีอะไรให้ด้วย อะไรหรอ มันนี่ไงอะ นี่ ไป โอเค โอ้ ฉันชอบคนนี้นะ เอ้ย ขอถือก่อนนะ เอ้ย ทำไมฉันถือไม่ได้วะ ขอบคุณมากเองนะ ฉันคือชายที่โหดที่สุด แกไม่รอดแน่ เย้ โอ้ย โอ้ย อันนี้ของเล่นแกใช่ไหม เอามาเลย โอ้ย แก เปิดย่างสอง จะเอาแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ตายไปซะ ไอ้ข้าวโพดแมน ถ้าแกฝึกฝนเยอะๆนะ แกก็จะกลายเป็นอมตะนะ โอเคครับ ฉันจะลองต่อยแกนะ จะลองต่อยนะ โอ้ย แกเป็นอมตะแล้วนี่หว่า ขอบคุณมากเลยนะครับที่สอนผม โอเค ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันจะไปกับแกด้วยกัน แกกลายเป็นอมตะเหมือนฉันนี้สินะ ตอนนี้น่าจะไม่มีตัวอะไรเยอะแยะ อุ้ย ตัวอะไรวะ อุ้ย มดอยู่อะ เนี่ยมันมดเนี่ย เดี๋ยวเอามดออกให้นะ ขอบคุณมากเลยนะ เอามดออกให้ นี่ ออกแล้ว ออกแล้วยังไงอะ โปรดติดตามตอนต่อไป